สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเต้นะครับ Tae Sodemacom นะครับ แฟนว่าจะมารับไปกินชาบู ตอนนี้เพิ่งตื่นนอนนะครับ ครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว รอคนมารับ จะไปกินชาบูครับ แต่ตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้ว เราก็จะพากันไปชาบูชาบู cancel แล้วครับเหลือแต่ชาพยอมตอนนี้ ลูกสาวมารับเลยลูกสาวมารับดูมันนั่งอยู่
หยอกล้อเล่นกัน
นั่ง
มากไปมันไม่ดี ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหม
ไปครับ ตอนนี้จะไปร้านพิซซ่านะครับ ไปเจอกันครับ อยู่เฉยๆไปเดี๋ยวมันจะดื้อกันไปแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาของ